นี่มันเบา เจาะตรงนี้ให้ขาด
ดู
ปูนล้างไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยฉาบใหม่นะ <laughs> ลากมันเข้าไปข้างในนะ
โอ้ถ้าเสร็จวันนี้เอก็ไม่มีอะไรทำดิพรุ่งนี้
หืมโอ้ไม่ต้องทำละเอก็นอน เล่นเกมได้สบายละมีอย่างเงี้ยละ
เล่นเกมทุกวันอยู่นะล่ะหาอะไรให้มันทำอยู่เนี่ย
โอ้ พักท้องนะเอนะเดี๋ยวเปิดเทอมมันก็เรียนหนักเนาะ
รอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
เมื่อเอได้พักเลยกะ
พักมาตลอดเลยค่ะเนี่ยย่างไม่ได้พักมาเป็นวัน
ไม่จะได้มีเวลาไปจีบสาวหน่อย จะได้มีเวลาไป
แอวสาวหน่อย
แอวสาวห้องนะ
โอ้ ไปทุกวันอยู่ค่ะ
อืม
ถ้ามีโอกาสนี้ไป
เออมันโยกเยกแล้วพี่เอ
ตลอดเลย
เยกแล้วเยกแล้วอันนี้มันเหล็กอะ
รอรอรอ
เอเจาะเจาะข้างซ้ายลูก
รอก่อน
ถ้าข้างซ้ายขาดเหลือข้างขวาโอเค
แม่รู้แล้วรอ
งัดทางล่าง
จ้า
หมดแรงข้าวต้มมัน
รอได้ไหม
มันอีทไหนอย่าคิดมันจี้ง่าย เจ็บมือหมดอ่ะ วันนั้นที่หนูหนูขึ้นหลังคาพอจะคิดดูมือหนูแตก
บอกให้ใส่ถุงมือ
อืม
มันแข็งนะ
เองก็ไม่ใส่อะค่ะ
มันแข็ง
อืม
เจ็บอย่าคิดอดเอาถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่จบ ดีเอาออกครบหมดดำกว่าค่อยมาแต่ใดนะ เจ็บหนูเจ็บแอว ค่อยๆอย่างนี้มันมีน้ำหนักนะเอเนาะมันยังสู้กับอันนี้มันแป๊กแป๊กหน่อยเนี่ย นี่มีน้ำหนัก
อันนี้มันใช้แรงเราเยอะเกิน
ใช่อันนี้มันเป็นเหล็กไงมัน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 สู้กับตรงนี้ได้อันนี้ไม่ได้มาเข้า แต่มันก็หนักหน่อยนะ เหล็กนะลุงซิดเอาไปเชื่อม <laughs> ไปงัดต้นไม้ใหญ่เอาไปเชื่อม บางทีต้นไม้ใหญ่ต้องงัดออก ใช้ก่อนเนี่ย ดีต้นสองนิ้วสามนิ้ว
โอ้นั่ง นั่งฟังมุมนี้ไม่เห็นอะไร
อย่างต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะหัวหน้าเนอะเธอ ลำบากมากเลยจ้ะ
ใช่ มีสองต้นค่ะ
สองต้นสามต้นนะอีกต้นนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่กี่ต้นนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจ้านั้นที่จริงเวลาว่าถ้าไม่ต้องขุดแต่ตัดขุดนะตัดให้มันเตียนๆก็คงไม่ขึ้นนะ
สี่ต้น
ถ้าขุดนี้ตาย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  แค่มันเตียนๆให้มันมา เนี่ย เอไม่เจ็บหลัง
ทำให้มันเตี้ยนเตี้ยน
ไม่เจ็บหลังเนอะ ดิ้นเลยเนาะตะกี้บอกให้ดิ้นเนาะ นี่ฮะลากดิ้นนั่นน่ะ ตะกี้แบบดิ้นมาตัว หมดแล้วเมื่อย
รอก่อนรอดูพี่ก่อนรอดูพี่ไป
ลากมันเข้าไปในปูนอ่ะ ลึกมาก
อีกหน่อยนึง ไม่หน่อยละ
เพิ่มหน้าก่อน
มากเลย กระป๋องไอ้
เจาะให้มันขาดก่อน อืมเราตรงนี้ขาดก่อน ขาดเป็นเส้นก่อน แล้วเลยเส้น กว่ากลางๆมันจะหยั่งข้างล่าง กลางๆตรงนี้ ทำทุกวันก็เจ็บหลังเนอะแบบนี้ มันใช้น้ำหนักใช้แรงเราอะ มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิด
ใช่ค่ะ
อืม มันไม่ใช่ง่ายนะเอาหูจ้างเจ็บแอวอ่ะ โอ้ย
ค่อยๆทำไป มีเวลาเยอะแยะ
ไม่ไปรีบ ไม่ต้องไปรีบนะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเจ็บหลังนะจ๊ะเรื่องยาแก้ปวดเนี่ย หาหางานยากจะได้ เสร็จไวก็อาจจะว่างเกิน
ค่ะ จริงค่ะ
ถ้าว่างงานก็จะมีเวลา ทะเลถลายเยอะแยะ
ค่ะ อันเนี้ยค่ะหน้าที่ให้ตัดออกให้หมดนะ ให้ตัดให้เคลียร์ออก
เลย เอก็วันนี้งัดไม่ได้ก็ตัดที่อื่นไปก่อน แล้วก็วนมาเจาะตรงนี้
ใช่
นี่ วันนี้ได้แค่นี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ไปเรียมตรงโน้นก่อน
ไอ้ลูกตอนนี้ก็จะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะตอนเนี้ย ค่อยๆทำไป มีอะไรทำ
อะไรก็ไม่ง่ายที่เราคิด นะ ความจริง มันเข้าไปปื้นปูนมันนะ
อืม น่าเกินกู
เข้าไปใต้ปูนหมดแล้ว ปลาล่าว่ากว่าเดี๋ยวปูนแตกถ้าเรางัดแล้วเนาะ เนาะ เพราะมันต้องใช้แรงไง งัดตรงนี้ที่แรงประตูก็วุ่นวาย
แล้วดูใน YouTube เขาบอกว่าทำยังไงบ้างพี่นอกจากขุด มีแต่ขุดวิธีเดียวเหรอ
มือขุดอะ
ขูดแล้วตัดตอนป่ะหรือว่า ตัดให้มันเตียนป่ะ
เออ ไอพี่เอเข้าไปดูอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เขาเขาจะตัดอย่างนี้แล้วก็ขุดเป็นหลุมกว้างแล้วก็ดึงออกมาหมดเลยทั้งยวง
ดูในคลิปเหรอเขาทำจบใน
แต่แต่ ที่
คลิปเดียวเลยเหรอ
ที่ที่ที่โครงการหนูนะยายคิด
อืม
ต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่เออพอๆกับต้นมะม่วงอูอ่ะเขาตัดให้หมดนะสามพันแต่ว่าตัดเตียนเลยนะเรียบแต่ไม่เอารากออกนะมันออกไม่ได้เพราะว่ารากมันไปทั่วตัดปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นละ
อืม ก็ให้มันเรียบ
เรียบติดกับพื้นปูนเนี่ย
พื้นปูนอ๋อ
แล้วเขาก็เอาปูนแดงทา
อ๋อ
จบมันก็ไม่ขึ้นละเพราะมันตายแล้วไงแล้วใครจะไปออกอ่ะมันไปทางโน่นทางโน่นไปแผ่ไปหมดอย่างเงี้ยตัดแล้วก็ต้องไปท่อออกอย่างอย่างปลาว่าอย่างต้นนี้เนาะตรงนี้นะสมมติถ้าเราตัดเราก็ตัดเตียนอย่างนี้ก็ได้มันต้องขุดขนาดนั้นก็ได้ละเนาะหนูจะขึ้นแล้วนะถ้าตูดเตียนอ่ะ
แล้วให้หาวิธีเอาเองค่ะเพราะว่าต้องให้เขาคิดเอง นกนกให้มอบหมายงานให้เขาคิดเอง
อ๋อเอาเอว่าได้เอขยันคุยคุย
หาวิธีเอง ใช่ค่ะต้องศึกษาต้องหาเองอะค่ะไม่งั้น
อืมมันไม่แน่ละ
ค่ะ
คนเดียวจ้ะ
ค่ะ
จะเอาแบบยังไงก็
เพราะว่าทุกอย่างมันมีอยู่ใน YouTube ไงคะ ก็เขาตัดสินใจทำวิธีนี้นกก็เลยปล่อยให้ทำไป
ปีนั้นน่ะ ที่ที่หัวมุมน่ะเขาก็ให้คนมาฟันนะฟันอย่างป้าว่าเอาเรียบติดดินแหละ
อืม
แล้วเขาทาปูนแดงมันก็ไม่ขึ้นละเขาก็เอาอะไรไปวางตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็จบเพราะมันออกมาได้ไงคิดมันออกมาได้มันไปเขาข่อยละ
อันนี้ให้เป็นประสบการณ์เขาค่ะนกก็ไม่แย้งนะคะแล้วแต่เขาค่ะเขาคิดเขาหา
เอาตัวนี้เอาให้จบนะตัวนี้เอาให้จบ
ค่ะ ค่ะให้
เพราะว่าเขางัดแล้ว
ค่ะ
ต่อต้นต่ออื่นแล้วแต่
ค่ะแล้วแต่เขาเลย
ตัวนี้ให้มันจบไปเลย
เป็นหน้าที่เขาไปค่ะ เขา บอกว่าเขาดูมาแบบนี้ก็ให้เขาทำไปแบบนี้ค่ะ ตัดสินใจเองคิดเอง ทุกอย่างก็มีอยู่ใน YouTube นกบอกให้หาตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นอย่างเออเอ
โดนขัง
ศึกษาไว้เดี๋ยววันหลังก็ไปขุดต้นมงต้นไม้
<laughs> ปล่อยเลยค่ะ
ศึกษาไป
ดีนะได้อาวุธได้อาวุธ
ได้ความรู้
ด้ามมา
คืออะไรแล้วก็โอเค เหนื่อยอะ
ต้องมีประสบการณ์ค่ะครั้งแรก
มันออกยากมันลายใส่หัวเลย ที่โครงการหนูต้องรถเครนมาจกอะ รถเครนขุดมันเบ้าไปเลยอะ
อืม
รถเครนอย่างเดียวยังคิดมันออกมาได้ รถเครนมาคว้านของคว้านมันมีเครื่องเนาะ
เขาใช้
เครื่องเครื่องงัด
แรง
ใช่
รถเขาไม่ใช้แรงคน
เอาวันมาจีใจไงมาได้แรงเราไม่ไหวไงกลางคืนมันระบมหมดอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้รถเคนจก สามสี่ครั้งก็เป็นก้อนไปเลยเป็นต้นไปเลยไปไหนก็ไปเถอะ
ยกไปเลย
ใช่แล้วเราก็เอาดินใส่เอาทรายใส่ปูหญ้าไม่เหมือนเดิม บางทีลูกค้าไม่เอาไง
อืม
ไอ้คนที่อยากได้ฟรีเขาเอารถมันยกไป มันออกมาได้มันเหนื่อยนักมันหนุ่มบอกว่าถ้าฝังมัน
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขาจะทำวิธีนี้เห็นเขาทำเขางั้นกับยายก็ปล่อยเขาเลย
แค่แค่ตั้งนานใช่ไหมจริงๆสองคนแค่แค่ตั้งมือน่ะ
ค่ะ ไม่ไม่เบรกด้วยค่ะปล่อยเลยค่ะ
วะ อ่าต่อไปไม่แค่แล้ว
ค่ะ
<laughs> มันใช้เวลามันเจ็บมือด้วย
บอกทุกอย่างมีอยู่ในมือถือ ติดเน็ตแพงๆให้ใช้มือถือ
ขาดแล้วใช่ไหมเอ
ใช้อินเทอร์เน็ต
ค่ะแต่ข้างล่างมันยังมีอย่าคิดมันยังข้างล่างนะมันมันออกมาได้ไง
เยอะอะค่ะ ใช่
เยอะนะอย่าคิด
ค่ะ
อย่าคิดเห็นตรงนี้มีแค่สี่เส้นนะไอตัวกลางๆที่ข้างล่างนะมันจะข้างล่างอีกนะอย่าคิด
อืม อย่าไปงัดมันมันจะหักพี่เอ
ฮะ
อย่าไปงัดมันจะหักมันรากมันยังไม่ออกมาเลยลูก รากมันมีตั้งเยอะตั้งแยะน่ะเออ
ขาดแก้วนี่
ข้างล่างอีกเออ
มันรู้สึกดีทันเองนะ
มันไปงัดมันก็ไม่ออกหรอกใช่ไหมล่ะ
ตัดไปอย่างนั้นขาดยัง
อืม
ขาดเลย
นี่มันขาดยังนี่มันขาดยัง
ขาดไปแล้ว
ขาดเนี่ยข้างล่าง
ขาดแล้ว
ข้างล่าง อันกระเจาะข้างล่างเลยข้างล่างสุด
ใช่ต้องเจาะข้างล่างอีกอ่ะ
นะ เอเห็นรอบนึงเอตรงเนี้ยถ้าตรงนี้ไม่มีนะโอ้เอเอ้ยตรงนี้หนาเนี่ยดู
หนักค่ะหนักค่ะ
เอโห เอเอ้ยเอมันเจ็บหัวแม่เนี่ยเนี่ยเวลามันหัวเดี๋ยวนี้จะได้อยู่หรือเปล่าเส้นเนี่ยเอตรงนี้ขาดตรงนี้ขาดแต่ตรงนี้มันอย่างจ้านี่บอกเอเอ้ย
ใช่ งัดก็ไม่ออกหรอกค่ะ
นี่ บอกเอเอ้ยแล้วว่าต่อต่อไปเป็นเดือนจึงบอกหนาบึกเลยหนาเท่าๆกับไอ้อ้วนๆเนี่ยมันตรงนั้นมันอย่างอีกมันมีห้าเส้นนะยังนะดูสิข้างล่างอ่ะเคลียร์ไปเลยปุกปุกปุกอ่ะเออมันเคลียร์อันนี้เคลียร์ดูเนี่ยเห็นไหมระวังนี่ของอะไรก็อย่าไปใกล้เคลียร์ไปเลยข้างล่างน่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเยอะป่ะปุกปุกปุกอ่ะดูตัวนั้นตัวยึดเลย
ถ้าไม่ ใช้แรงเยอะค่ะ นาสิบเอ็ดนาทีพอละ
แผ่นปูนครับ
ปูนกะ
เนี่ย
ปูนเหรอ
ปูน